จิเมโจได จิเมโจได นี่ อยู่กับธรรมชาติจนจะคุ้นชินกับแมงบ้ง หรือตัวหนอนแล้วนะ นี่ค่ะ เบิ่งบักเขือเทศปาหน่วยบักใหญ่ ใหญ่ตึงลึงเลย ใหญ่มาก สุกเร็วๆ นะ อยากกินแล้ว เครื่องตัดหญ้าหน่อยปะค่ะ นี่ เล็กๆ มันบ่สมบูรณ์หรอกค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะอยู่ที่บดบังแสงแดดนะคะ นี่ เขาบอกว่ามะเขือเขียวอย่างเงี้ย มันกินไม่ได้ มัน โอ๊ย <laughs> มันเป็นพิษ โอ๊ย น้องหมาก็ตกใจ ปาจับดูมะเขือเทศ <laughs> ไม่ได้คิดเลยว่าหนอนอยู่ตรงนั้นสามตัว หนึ่ง สอง สาม <laughs> ตกใจอะ เป็นอะไรที่กลัวมากนะ โอ้ย จะบ่เป็นผื่นบ่คะ ลางคนแพ้บ่คะ นี่ บ่แม่นจะเป็นแมงป่อบ่คะ หรืออะไรนะ ตั๊กแตนน่ะไหมคะ มันมาระบาดทางนี้บ่คะ นี่ ใครชอบกินหนอนสด นั่น หลายเลยค่ะ เพิ่งปรากฏเห็น <laughs> มันก็เขียวๆ เนาะ อุ้ย โอ้ย จะกระดือยมือเลยอะ อุ้ย พอก่อน มาค่ะ ปาจะพามาแกะแอปเปิลค่ะ เบิ่ง ยาง หนังยาง ขาดแบบง่ายๆ เลยนะคะ มันแสงแดดนะคะเนาะ โอ้ย ถุงอันนี้ล้างใช้ได้อีก มีแมงบ่ เห็นแมงบ่ คิดดูนะว่าหนอนนั่นน่ะ ถ้าเป็นแบบ เป็นตั๊กแตนนะคะเนาะ คือมันระบาดอยู่ทั้งเอเชียนะคะเนาะ มาเลย พริกไทยกับซอสฝาเขียว พร้อมแล้ว ลูกใหญ่นะ นี่ ห่อบ่ทันค่ะ ก็สิมีแมง เช็ดก่อน เช็ดก่อน เช็ดกับเสื้อ เปรี้ยวหวาน กรอบนะคะ เศษขยะ ที่ต้องขนไปทิ้งโรงขยะค่ะ ตัดหญ้าเสร็จแล้ว อุ้ย ดูเสื้อเขา วันนี้พี่เบลใส่เสื้อให้หนู หนูเป็นผู้หญิงนะ ไปใส่เสื้อดู แมนแมน เป็นไมบอยเลยเนี่ย <laughs> เขาเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเป็นคนก็คือผู้หญิง เดี๋ยวไปเก็บมะเขือเทศกิน แป๊บนึงนะ หนูไปหาแมวนะ แมว ไอ้แมว <laughs> ไปหาแมว เอาแมว นู่นนู่นแมวอยู่นู่น แมวเหมียว ใกล้ไอ้น้องหมามากก็ <laughs> เริ่มแพ้ขนหมาแล้วนะคะ คิดว่า ชิงกินก่อนสุก คือว่าล่ะค่ะ บักเขือเทศสีเขียวเนี่ย ฝรั่งเพิ่นว่าบ่ให้กินดิบเด้อค่ะ คือจั่งบ้านเฮาก็กินแต่ใดแต่ไร ที่แบบว่าลูกน้อยๆ นะคะ คล้ายๆ บักเขือเทศเชอร์รี่นะคะ กินใส่ตำส้มเนาะ มีทั้งสีเขียว สีเหลือง สีส้ม แต่ทางนี้เพิ่นบอกว่าต้องเฮ็ดให้สุกก่อน แต่ปาเข้าใจว่า ปายังบ่ได้ค้นเบิ่ง <laughs> เข้าใจตรงกันบ่คะว่าบักเขือเทศดิบ ดิบที่เป็นสีเขียวอะ ต้องเฮ็ดให้สุกก่อน หรือเพิ่นเห็นข้อมูลที่ว่า สุกที่แบบว่า สุกในกระทะ สุกในการอบ การย่าง หรือจั่งใด ที่ดีต่อผู้ชาย บางทีพืชผักเนาะค่ะเนาะ มันอาจจะเป็นพิษ ถ้าสมมุติว่าคนที่แบบว่าเป็นภูมิแพ้เนาะค่ะเนาะ คือจั่งปานี่อายุมาแล้ว เริ่มเป็นแพ้อาหารนะคะ เริ่มจะแพ้ง่าย ปลาร้าที่กินนะคะ ปลาร้าสวีเดนที่กินนั่น ก็ทรงเหมือนจะแพ้อยู่ เป็นผื่นขึ้นไหมคะ หรือบ่แน่ก็มันฝรั่งที่เจ้าของปลูกเองนะคะ แพ้ เป็นผื่นขึ้นเยอะเลย สองสามรอบแล้วค่ะ ในช่วงระยะเวลาเดือนครึ่ง เดี๋ยวไปหาเมนูค่ะ เมนูอาหารระหว่างวัน จะทอดปลาชิ้นน้อยๆ สองชิ้นค่ะ ไปค่ะ ใส่สลัดลงไป พอได้รสชาตินะคะ ใส่ซอสลงไป อันนี้เป็น เบอร์รี่นะคะ ที่ปาไปเก็บอยู่ในป่ามาแล้วค่ะ ใส่น้ำนิดนึง เอาขึ้นไฟ แล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็เหยาะเกลือนะคะ เดี๋ยวไปชิมกันนะคะ หมากเบอร์รี่ที่ปาไปเก็บมาจากในป่านะ เปรี้ยว หวานน้ำตาลที่เติมเพิ่มนะ กินกับปลาด้วยปะเนี่ย แห้งนะ ช้อนกับส้อม ถูกต้องแล้วเนาะ จะ มีด อาวุธครบมือ ได้อยู่นะ อันนี้เป็นสลัดที่แบบสำเร็จแล้วค่ะ ใช้ได้ กินเป็นอาหารแบบ เบาๆ นะคะ อาหารหลักนี่แหละ เป็นอาหารเที่ยงนะคะเนาะ แต่ตอนนี้บ่าย 4 โมงแล้วค่ะ ใช่ ปากินเบอร์รี่อันนี้ ปากินบ่ค่อยได้แบบ กินบ่ได้ดอกค่ะ มันกินยากๆ นอกจากว่าจะเอามาเฮ็ดเป็นพาย หรือว่าเฮ็ดเป็นแบบ เฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ เฮ็ดเป็นซอสนี่แหละ ไปป่าบ่ค่อยเก็บเด้อค่ะ เก็บชิมแบบเทื่อละนิดเทื่อละหน่อย ปาก เป็นสีหมากเบอร์รี่เลยค่ะ หิมะลงแต่ว่าบลูเบอร์รี่ก็ยังมีอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าหิมะลงเราก็บ่ไปแล้วเนาะป่า ลางเทื่อไปเก็บเห็ดนะคะ ป่าเห็ดเนาะ มันก็จะมีหมากเบอร์รี่เนาะ ลางเทื่อเห็ด เขาเอิ้นว่าหยัง น้ำแข็งเกาะค่ะ เข้าท่าอยู่เลยค่ะ แล้วมื้อเที่ยงง่ายๆ นะคะเนาะ ใครจะกินเคียงผัก เคียงบรอกโคลีก็น่าจะได้นะ แต่ว่าบ่ค่อยกินผักค่ะ มื้อหนึ่งจะกินอยู่ดอกคาบหนึ่ง อันนี้เป็นอันอิตาเลียนสลัดค่ะเนี่ย ที่ปาใส่ สีขาวๆ นี่ รู้สึกว่าจะปรากฏเห็นอยู่โลตัสอยู่นะคะ มันจะมีรสกุ้ง รสไก่ รสอะไรอีก รสแฮม โลตัสบ้านเฮาปรากฏเห็นอยู่ค่ะ เขาขายอยู่นำไส้กรอกอะ อยู่นี่กล่องละประมาณ 30 โครน อยู่ทางเมืองไทยอาจจะ 30 บาทนะคะ 40 หรือ 50 ไม่แน่ใจนะ เอาเบอร์รี่มาเฮ็ดแบบนี้ สุดยอดเลยค่ะ เพราะว่าถ้าหยิบกินแต่มันเนี่ย มันจะน่าเบื่อ คือลูกไปค่ะ เฮ็ดสมูทตี้กิน พวกสตรอเบอรี่นะคะ เอาสตรอเบอรี่มาเฮ็ดก็ได้ น้ำซอสนะ เอามะม่วงมาทำก็ยังได้นะ ปามักอยู่ค่ะ แนวที่แบบว่า เอามาดัดแปลง ถ้ากินตรงๆ เลยเนี่ย บ่ค่อยหยิบกินค่ะ ขอบคุณมากสำหรับคำทักทายนะคะ คำสุดท้ายกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จั่งใดอะ คอมเมนต์ไว้ค่ะ บายค่ะ ปากแดง